สวัสดีครับ วันนี้ผมและ Projector Outlet นะครับ เราก็อยู่กับเจ้าตัวโปรเจคเตอร์จาก Epson นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือรุ่น EH LS หกห้าศูนย์ บี นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็น Laser Ultra Short Throw นะครับ ความละเอียดระดับ โฟร์ เค เลยนะครับ มาพร้อมกับลำโพงของ YAMAHA ขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีลูเมนอยู่ที่ สามพันหกร้อย ลูเมนนะครับ ซึ่งสามารถฉายได้ใหญ่สุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปชมภาพและเสียงตัวอย่างของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูช่องเชื่อมต่อตัวเครื่องกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ต่อมานะครับเราก็มาดูเจ้าช่องเชื่อมต่อของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งช่องแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี Type A นะครับสำหรับอ่านไฟล์ได้นะครับจาก ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นะครับ ซึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง เนี่ยตัวนี้เป็นช่อง อี เอ อาร์ ซี และ เอ อาร์ ซี ได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับฝั่งขวาเราก็จะเจอกับช่อง ยู เอส บี อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับอ่านไฟล์เหมือนกันนะครับพอถัดมานะครับก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Type A นะครับสำหรับจ่ายไฟจะเป็น ดี ซี out นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่อง Optic out สำหรับช่องต่อสายเสียงนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี สำหรับ Service นะครับ ให้ช่างตรวจสอบตัวเครื่องนะครับสำหรับเจ้าตัวเชื่อมต่อด้านหลังมีประมาณเท่านี้นะครับ ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับโฟกัสนะครับ ซึ่งจะมีแผ่นปิดไว้อยู่ เราก็ต้องงัดออกมานะครับ แล้วเราก็โฟกัสมันตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็โฟกัสเสร็จแล้วเราก็เสียบแล้วก็ปิดเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับถอดฟิลเตอร์แผ่นกรองนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับไว้สำหรับทำความสะอาดหรือเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราก็เตะเข้าไปโอเคเท่านี้เป็นก็เรียบร้อย ปุ่มคำสั่งใช้งานตัวเครื่อง แล้วก็สำหรับปรับโฟกัสก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะมาพร้อมกับรีโมท Android เลยครับ สามารถสั่งงานผ่านเจ้าตัวรีโมทได้เลยนะครับว่ามาพร้อมกับคำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับเปิดปิดตัวเครื่อง เลือกซอสสัญญาณ เพิ่มเสียงลดเสียง เพิ่มแสงนะครับเป็นตัวนี้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเจ้าตัวภาพของ Epson EH LS หกห้าศูนย์ บี โฟร์ เค ตัวนี้กันนะครับ ว่ามีภาพเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ผมก็เปิดไฟล์จาก YouTube นะครับ ปรับความละเอียดไปที่ โฟร์ เค เลยนะครับ Maximum เลยนะครับ เจ้าตัว แอล เอส หกห้าศูนย์ บี ตัวนี้นะครับ มีความละเอียดระดับ โฟร์ เค เลยนะครับ แล้วก็เป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับ Ultra Short Throw จอ แปดสิบ นิ้ว ระยะฉายอยู่ที่ สี่สิบสี่ เซนเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้มาพร้อม Built-in Android ในตัวนะครับ สามพันหกร้อย ลูเมน ลำโพงนะครับ ยี่สิบ วัตต์ของ YAMAHA ทำให้เสียงเนี่ย พูดได้เลยว่าแน่นมาก กระหึ่มชัดเจนนะครับ ทดลองเสียงกันเลยนี่ขนาดผมเปิดยังไม่เต็มแม็กนะครับ แจ่มทั้งภาพและเสียงครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบแบบปิดไฟกันบ้างเป็นยังไง เพราะตอนนี้ผมเปิดไฟอยู่ ภายในพื้นที่ของผมเนี่ยมีไฟเยอะมากนะครับ สว่างชัดเจน แต่ผมจะลองปิดไฟดูว่าภาพจะดีขึ้นกว่าไหม เป็นไงครับ เมื่อปิดไฟแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าเราจะได้ภาพคมชัดมากขึ้นกว่าเปิดไฟนะครับ สวยสดงดงามเลยนะครับ แต่ไม่ว่าจะเปิดไฟหรือปิดไฟภาพก็คมชัดอยู่ดีครับ เดี๋ยวเรามาลองดูแบบที่เป็นไฟล์หนังกันบ้างนะครับ แต่จะได้ระยะเวลาไม่นาน
This Wolverine let down his entire world.
สุดท้ายนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้าตัว Epson แอล เอส หกห้าศูนย์ บี โฟร์ เค ตัวนี้นะครับ สามารถโทรสอบถามมาที่เรานะครับ Projector Outlet ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ถึง สอง หรือว่าจะเป็นเบอร์ฮอตไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ นะครับ หรือแอดไลน์สอบถามข้อมูลได้ที่ at sign Projector Outlet พิมพ์ติดกันเลยนะครับ ผมและ Projector Outlet วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมและทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ